สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ไอ้หัวนกแค็ด ท่านผู้ชมก็น่าได้ยินบ้างแล้วครับ ไอ้หัวนกแค็ด อันนี้ก็เป็นประโยคที่เขาพูด ในภาษาไทยภาคใต้ ที่นี่ไอ้หัวนกแค็ดนี่หมายความว่าปลือ ก็หมายถึงว่า มีรูปร่าง โดยเฉพาะส่วนบนนะครับ ไม่ค่อยงามว่าปนั้นเลยไอ้หัวนกแค็ด หรือบางทีก็เรียกว่าไอ้นกแค็ด ไอ้นกแค็ดนี่มันผันปลือ นะผมก็พยายาม ถามคนนู้นคนนี้ว่าไอ้นกแค็ดในภาษาใต้มันอยู่แบบไหนลาวนะ ที่นี่ก็ว่าไอ้ว่านกขูดก็มันไม่จ่าย เรียกว่านกแค็ดนี่ครับแต่ว่ายังไม่มีใครชี้ให้ผมเห็นที่ว่านกแค็ดหน้าตาอยู่ผันปลือ แต่เข้าใจว่าคำว่านกแค็ดนี่หน้าอีไม้ถึงว่า มันไม่งามเลยครับ ไม่ขายตรงนะครับ คำว่าแคทแปลว่าไม่ตรง ไม่สวยไม่งามขนาดนั้นครับ มันมีคำที่ใช้กันอยู่นึงอย่างนึง เวลาไอ้ไรที่มันคดมากๆกันนะครับ การแลกกันว่า คดแคทเกิน เมื่อคลองวันนี้ครับคลองนี่ครับท่านผู้ชม คลองถ้ามันคดโค้งมาเกินไล่เหลียวไล่ตอนนี้ ก็บอกว่าเออคลองนั้นจัดคดแคทคดแคทนะ นอกจากแรกว่าคดแคทอย่างคดแคทก็ไปแล้วนะครับคดแคทคดแคท คลองนี้ผ่าคดแคทละเอียด ถ้าคดแคทละเอียดก็ยังไม่มากเท่าใดแต่ถ้าใช่ว่าเออ คลองบ้านตึ้นนี่ชาดคดแคทคดแคท ไม่รวยพายเรือปลื้อลำบากจัง ครับท่านผู้ชมครับ คำว่าไอ้ว่านกแคทก็ได้ไม่ความว่า มั่วไม่ไข่ตรงมั่วไม่ไข่ช่วยหรือไม่ หรือว่าไอ้ไม่ถึงว่าไอ้บ่าวนี้มันเหลเลี่ยมจัดหรือไม่ ว่านกแคทไม่ความว่ามีเหลเลี่ยมมีจันเชิงมากเออไอ้ว่านกแคทนั้นอย่าไปยุ่งกับมันเนี่ย เดี๋ยวมันก็ลอกกันแล้วมันทุกเลี่ยมมันกันแล้วนี่คือคำว่าว่านกแคทผมก็พยายามหาความหมายก็คุ้ยภาษาหาซ่านเลยครับนะ ว่านกแคทอีไม่ถึงว่า ส่วนบนที่เป็นส่วนหัวไม่ค่อยช่วยงามหรือว่าเป็นคนที่มีเหลเลี่ยมจัด นะเถียวลอกเถียวล้อเถียวมีพันนูพันนีนะนี่คือหัวนกแคทครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ